เช้านี้ที่หมอชิ
มาเตือนภัยกันหน่อยสำหรับใครที่ชอบดื่มเครื่องดื่มที่เป็นน้ำอัดลมนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยดื่มน้ำแล้วถ้าดื่มอย่างคนนี้แล้วก็วันละ3ขวดเกิดอะไรขึ้นไปดูกันครับ
ค่ะ
一位23岁的一个男生，
เฮ้ย
นี่ฮะเป็นชาวจีนนะฮะอยู่ที่มณฑลหูเป่ยฮะอายุ 23 ปีเท่านั้นเขาบอกเขาดื่มน้ำอัดลมวันละ3ขวดอย่างน้อยนะครับวันหนึ่งก็รู้สึกปวดฟันปรากฏว่าไปหาหมอฟันฮะฟันร่วงทั้งปากเลยครับไปหมดทั้งปากเลยนะครับเพราะว่าไอ้กรดคาร์บอนิกนะฮะมันไปกัดนี่ฮะเอ็กซเรย์แบบนี้เห็นไหมฮะ
เนี่ย ร่วงหมดปากเลยอะ
เนี่ยฮะ มันกัดฟันอ่ะมันกัดซะจนไปหมดเลยฮะไปทำปฏิกิริยากับแคลเซียมใช่ไหมสำหรับกรดคาร์บอนิกนี่แหละครับก็ทำให้ฟันเสียหายมากนี่แหละครับไปแล้วฮะอายุแค่เท่าไหร่23
ค่ะ
ปีเท่านั้น
23ฟันไปแล้วโอ้ยเตือนกันนะคะ
ครับผม
เช้านี้ที่หมอชิ